สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้แม่เป่งสิพาพี่น้องมากินหมึกกระดองยักษ์นะคะ
สวัสดีครั บ
พี่น้องจ๋าใหญ่กว่าฝ่ามือหล่าเด้พี่น้องเด้อันนี้ต้มสุกแล้วมันก็หดขนาดหดเด้อค่ะมึง
ทำไมฮอตในตัวเยอะกว่านี้
กินแล้วหมดดอกพี่น้องเอามาโซ่ซื่อๆคือนะ แต่ละตัว
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้องจ้าแกมด้วยกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ผักซี่แล้วก็แครอท แรดิชนะคะพี่น้องจ้าตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมากินแซ่บๆนำกันจ้าเอา ลุยเดี๋ยวหนูตัดให้
ตัวใหญ่ใหญ
ตัดกันพี่น้อ่ง
นะ
อาจจะมีพิธีรีตองเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันตัดนี่แหละ
ตอนนี้ได้รู้แล้วชัดไม่ชัดนะอู้
อุ้ยเผ็ดด้วยนะตกลงไปได้หัน
ร้อยอะไรทีนี้ ชัดไม่ชัดก็ได้รู้เลยนะไปเจอตึ้งเต็มเลย
อ่ะเอานะ จวดไปที่นี่พี่น้อง
จิ้มอะไรที่ เยี่ย
เอาปากมันออกเกิน
ดูดิ
น้ำลายข่อยแตกแมงวันกับหลายหลายได้แมงวันมาคักที่นี่พี่น้อง เป็นไง หนวดมันพี่น้องจ๋า
ลองกินกับ กรอบอร่อย
มันเหมือนจิ้มซีฟู้ดค่ะ เข้มข้นมาก
ไม่แปลกเลยแต่ว่ามันซอสมาก สุดยอดเลยอ่ะ
กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ไปน้ำกันอาหลาพี่น้อง นี่ผักที่เอามาให้ผักหลาย อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ เป็นน้ำมะนาวสดแท้นะคะพี่น้องจ๋า 100% เลยค่ะไม่ใส่สารกันบูดนะคะพี่น้อง เข้มข้น จัดจ้าน สะใจมากครบทุกรส บอกเลย
แบบนี้เลย
แซ่บนะ มันสดแต่มันเป็นสีพี่น้องไม่ค่อยแซ่บ อร่อย อ่ะเผื่อป้าอยากได้หนวดมัน เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มที่อยากกินเนี่ยนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหรือทำเป็นน้ำยำก็ได้นะคะ1ขวดนะคะ200 ml นะคะพี่น้องจ๋า
สุดยอด
ราคารวมส่งอยู่ที่100 บาทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็กระเทียมโทนนะคะกระเทียมโทน รอบนี้เป็นกระเทียมโทนดองใหม่นะคะหวานไม่มากด้วยพี่น้องเด้อนี่
กรอบ
กระปุกใหญ่850 กรัมนะคะพี่น้องจ๋าราคา1กระปุกรวมส่งอยู่ที่150 บาทด้วยค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมนะจ๊ะ
อืม
เป็นสินค้าขายดีจ้ะพี่น้อง หวาน ปลาจิ้มเยอะปลาก็เผ็ดนะ
อืม
นี่ อร่อย กินเบิร์ดแบบวัน
อืม
มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวเย็บปะนี่
อันนี้นี่พระเอกมิวสิกเป็นซื้อมาฝาก ซื้อมาจากอ่างศิลาพี่น้อง เพิ่นไปกรุงเทพแล้วกะเพิ่นก็เลยไปซื้อ อยู่อ่างศิลามาให้ นี่ หนวดแบบว่ากรุบๆเลยนะคะพี่น้อง
อืม
เลิศ
อืม
กระเทียมโทน
หลอกยังวะ
ทำล่าไม่เอา ผักนี่เอามาแบบปวดผู้
เนื้อมันนุ่มเนาะ อืม
อร่อย
ต้อง
ถ้าย่างก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ต้องตัวกระจุกเลย แต่ก็ชอบกินแบบย่างมันหอมหอม อ้อมไฟ
มันหอมจริง ถ้าย่างไม่เป็นกับแข็งพี่น้อง
ว้าแม่งวัน วิ่งวนอยู่นะครับ
อร่อย
น้ำจิ้มกันสุดยอด
สะดุ้งจากเลยอ่ะน้ำจิ้ม
ต้องรสนี่เลย
ต้องมีความหอมด้วยนะคะความหอมของรากผักชีใบผักชี นุ่ม กระเทียมโทน อะไรอ่ะ บางวันนี้มันชอบปลาหมึกจริงๆนะ
อืม
ปลาหมึกปูม้า เนี่ยหอยแครงอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ กินหมด <laughs> ตัวเอง จุก
ลืมเป็นอย่างเงี้ยสุดยอด
หมดนี่ก็ แต่ชิ้นหน้าเป็นนิ้ว
เนื้อมันขาวเด้งดี
เฮ้ยแม่วันกวน
กระเทียมโทนนี้มันเข้ากันอ่ะ
กินแกพัด เฮ้ยเนาะ เอา บินกวนเลยนี่
แตงกวาลูกนี้หวาน กินอยู่ลูกกับอันดินน้องๆอยู่เฮ้ย แค่กะจี้
มันอยู่บ่ เจ็บว่ะเจ็บว่ะ โอ้ อร่อยครับ
เหลือไว้ทำไมชิ้นหนึ่งสงสารมัน มามามา เป็นถ้วย
ถ้า มันวิ่งแบบมากวะ
มันตอม
พอหนังนั่นมันมากขึ้นเลยมันไปชวนเพื่อนมา <laughs> ทำไมไปนี่ บัวก็ไม่ไป
อร่อยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้อิ่มแล้ว เออ สุดยอด
หนูกินข้าวมาแล้วเมื่อกี้ไงรอป๊าไม่ไหว กินก่อนเลย
เราไปเป็นพนักงานขนส่ง
นะคะพี่น้องจ๊ะ คลิปนี้นะคะกับ มากิน หมึกกระดองจิ้มซีฟู้ดให้พี่น้องมึงแซ่บๆนะคะพี่น้องจ๊ะผู้ใดมากินของทะเลมากินหมึกกะซื้อแบบสดๆมากนะคะจะเอาไปปิ้งนะคะหรือจะเอามาต้มมายำมาตำมาจิ้มซีฟู้ดมาผัดกับแซ่บด้วยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกระเบกไม่สิไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า